สวัสดีครับ มาพบกันแล้วนะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
ครับ วันนี้ มีอะไรครับจะมาบอกแม่
อ๋อ พาพ่อไป พาพ่อไป ดูวิว
โอ้น้องแบรนด์จะชวนพ่อไปดูวิว
นี่นู่น
อยู่ตรงไหนครับ วิวบ้านเรามีด้วยเหรอครับ
นี่ครับ นี่ครับ
แบรนด์ว่าจะไปชวนพ่อ
ครับ
พ่อจะไปไหมล่ะ
น่าจะไป
เดี๋ยวเราลองไปชวนคุณพ่อนะครับ ไปกันเลยครับ น้องแบรนด์จะนำเสนอวิว หน้าบ้านนะครับ
พ่อ
พูดเพราะๆสิครับ
พ่อครับ
มีอะไรครับ
มันจะชวนพ่อไปดูวิวอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหนเยอะ
นั่นไงค่ะ
ไหนตรงไหนวิว
นู่น
ต้องทำไง
ขอร้องนะพ่อ
ขอร้องทำไงครับ
อ้าวขอร้องทำไงครับ โอ้
ตรงไหน
น่าเกลียดมาก ถั่วโพไปด้วยละถั่วโพอยากไปดูวิวด้วย
อยากไปจริงๆนะ
อยากไปดู
กล้าขึ้นแล้วเหรอครับ
กาขึ้นแล้ว ครับ
โอ้น้องแบรนเป็นคน กลัวความสูงนะครับ
ความสูง
ไปดูไปดูไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า
หอมแก้มก่อนครับ
โอ
ไปดู
้
ทางนี้ครับทางนี้ครับ ถึงจะพาไป
โอ้ โอ้อยากมากนะครับ
ตัดใจไม่ได้ครับต้องไปแล้วครับ
ดูนะครับวิวตรงไหนน้องแบรนด์อยากไปโชว์วิวนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าน้องแบรนจะพาเราไปดูจุดชมวิวตรงไหนนะครับเห็นบอกว่าจุดชมวิวชมวิวได้ยินแต่ชมวิวนะครับ
พ่อยังไม่ได้เห็นกับลูกเลยนะครับ
เฮ้ยจุดชมวิวอยู่ไหน
อ้าวหายไปไหนแล้ว
นั่น
ทำไมไม่รอก่อน โอ้ โอ้ทีนี้พอได้ขึ้นแล้ว เฮ้
โอ้ เนี่ยจุดชมวิว
โอ้มันย้อนแสงเดี๋ยวไม่ต้องไปทางนู้น
โอ้นึกว่าอยู่ที่นู้น
นึกว่าจุดชมวิวนู่นนะครับนึกว่าจะชวนคุณพ่อไปจุดชมวิวนู่นนะ
โอ้ตรงนี้มันเคยขึ้นช้างพ่อนี่นะ
ที่ไหนได้จุดชมวิวหน้าบ้านนะครับ
มันเอาไว้ชมวิว
อ้าว ไปชมข้างบนเลยครับ
นี่เป็นเกยที่ทำไว้นะครับแต่ว่า น้องเบรนไม่เคยกล้าขึ้นนะครับเป็นครั้งแรกที่
ครั้งแรกที่กล้าขึ้นนะครับ
กล้าขึ้นพอกล้าขึ้นแล้วชวนว่าจะพาไปดูจุดชมวิวนะครับ เราก็นึกว่าจุดชมวิวไอ้
ตื่นเต้นนะครับไม่กลัวแล้วเหรอครับ
ไม่อะค่ะ
นึกว่าจุดชมวิวนู่นนะครับนู่นที่มองเห็นนู่นนะ
อ๋อไม่กลัวแล้ว คุณพ่อนึกว่าชวนไปนู่นนะคะ
ตรงนี้มันเป็นเนินนะครับ
ที่ไหนได้มาชวนนี่
นั่งกันได้เลย
โอ้นั่งก็ได้นะครับโอ้
โอ้
นั่งได้กี่คนนี่พ่อ
อ้าว
โอ้
โอ้เอาเอ้ยกลัวแล้วครับกลัวแล้ว
โอ้ โอ้
อันนั้นไม่ได้กลัว
เฮ้ยยังไม่ได้กลัวสักหน่อยนะครับ
ไหนลองนั่งเอาขาหย่อนลงไปสิ
ไม่
ไหนลองดูสิ
ไม่ต้องการ ลองดูหน่อย
เอาลองดู
ไหนลองดูสิ
พี่พ่อห้ามจับ
โอ้
เอาก้มลงมาสิครับกล้าไหมครับ
ย
ไม่
โอ้
ตกแล้ว
ย
ตกแล้ว
กลัวความสูงมา
เจ็บสิ
ขึ้นให้ FC ชมวิวข้างบนบ้านเราหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวให้ชม จุดชมวิวข้างบนนะครับ
อ่ะ
นี่ครับเป็นจุดชมวิวข้างบนบ้านเรานะครับนี่
พ่อหันไปทางนี้บ้างสิพ่อ
ตะวั นก็จะลับฟ้าแล้วนะครับ
พ่อขาไปดูทางนี้สิ
ไหนครับนี่ครับเป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ
มองเห็นอะไรบ้างครับ
นี่ครับบรรยากาศข้างบนนะครับจุดชมวิวของน้องเบลนนะครับ
สวยไหมครับ
ว่าอยากมาดูจุดชมวิวนึกว่าอะไรนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครอยากมาดู จุดชมวิวของเรานะครับก็จะมีช้างให้ดูด้วยนะครับข้างหลังนี่ครับนี่
เห็นใครบ้างอ่ะเห็นไหม
จุดชมวิวข้างบนนี้ก็จะเห็น
เห็นวาวาเห็น
น้องธันวา
แล้วก็ตาทองชัย
ใครอีกครับ
เห็น พี่อ้อยแล้วก็เห็นพี่แซมแค่นี้อ่ะ
อ๋อแม่น้อยเห็นไหมแม่น้อยไหม
เห็น
อ๋อนี่แหละครับจุดชมวิวข้างบนเรานะครับนี่น้องเบรนบอกว่าอยากโชว์นะครับนึกว่าจะใกล้จะไกลนะครับอยู่ที่บ้านหน้าบ้านของเราเองนะครับ ดูที่นี่อยู่นี่ครับนี่
โอ้โห เยอะ
ไหนหันมาสิ
เหมือนกลับไปเที่ยวแถวแบบภาคเหนือเลยโอ้โห
ไหนฮู้ดูสิ
ทำไง
โอ้โห
ดังใช่ไหม
โอ้สุดยอดมากนะครับน้องแบรนด์นะครับ
ไปเที่ยวภูเขานะ
นี่ก็ไปเที่ยวภูเขานะครับอันนี้ครับก็เป็นข้างล่างนะครับนี่เป็นแม่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหน้าบ้านของเรานะครับใครอยากมาเที่ยวอยากแวะมาชมก็แวะมาเล่นด้วยกันด้วยนะครับ น้องเบรนยินดีต้อนรับไหมครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็โทรมาหาเราได้เลยนะครับ มีเบอร์โทรด้วยนะครับ087นะครับ152 9058นะครับเหลืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ080 008 2936นะครับ อยากมาเที่ยวอยากมานั่งช้างชมบรรยากาศอ้อมๆหมู่บ้านช้างเราก็แวะมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ นี่คือบรรยากาศของบ้านหมูเบลน หยุดกี่วันครับผู้บ่าว
4 วันครับ
หยุด4วันนะครับหมูเบลนหยุด4วันนะครับ เคยขึ้นตรงนี้กี่ครั้งแล้วครับ
1
1ครั้งใช่ไหมครับกลัวไหมครับ
ไม่กลัวเลยครั้งนี้อ่ะ
แต่ก่อนกลัวไหมครับ
กลัวที่สุด
กลัวที่สุดนะ <laughs> ส่งผมนี้เจ้าได้แต่ไหนมา
ข้าว
โอ้ <laughs> นี่แหละครับนี่คือความสนุกสนานในช่วงยามเย็นนะครับก็ ถ้าบางวันนะครับอากาศร้อนก็จะออกมานั่ง เล่นอยู่ข้างนอกนี่นะครับถ้าอากาศร้อนไฟดับนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ ไฟดับ
ต้องมาดู
ต้องดูอะไรครับ
วิว
ดูวิวตรงนี้ใช่ไหมครับ
ดูดาวก็ได้นะครับ
ดูดาวก็ได้นะครับมูเบบอกว่าดูดาวก็ได้นะครับ เลยจะว่าดูคนขับรถขับไปไกลขับรถไปมาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ ดูครับโอ้ที่มองเห็นทางนี้ข้างหลังนี่จะเป็น หลังนี้เป็น หลังวัดป่าอาเจียงนะครับ ที่ทางนู้นก็จะเป็น หมู่บ้านช้างศูนย์คชศึกษานะครับคนละโครงการนะครับ คนละฝั่งทางนะครับของเราเขาเรียกว่าอยู่ในตะเข็บชายแดนนะครับ ใน หมู่บ้านช้างนี้มีอยู่2โครงการนะครับอีกโครงการหนึ่งคือโครงการคชอาณาจักร อีกโครงการหนึ่งคือศูนย์คชศึกษานะครับมี2โครงการ ที่อยู่ใกล้กันแต่เราอยู่ในตะเข็บชายแดนนะครับนี่ที่มองเห็นนี่คือเป็นการแบ่งแยกระหว่าง2โครงการนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนี่เป็นโครงการของเรานะครับส่วนซ้ายมือจะเป็นโครงการศูนย์คชศึกษานะครับ เนี่ยครับยิ่งใหญ่และอลังการนะครับ โอ้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมครับ อยู่คนเดียวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้นะครับลงไปถ่ายให้หมูเบรนนะครับ
อุ้ย
วิวสวยไหมครับ
ด้วยที่สุดเลยค่ะ
สวยที่สุดเลยนะครับ แล้วถ้าข้างบนนั้นกล้าขึ้นไปไหมนู่นสูงๆอ่ะ
ไม่กล้า
ฮะ
ไม่กล้า
ขึ้นได้กี่ชั้นครับ
2
2ชั้นนะครับหมูเบนเป็นคนที่ กลัวความสูงมากนะครับ ไม่กล้าขึ้นเลยนะครับนี่ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นนะครับ ดีใจหน่อย ดีใจมากนะครับเพราะว่ากำลังกล้าขึ้นนะครับ ถูกใจถูกใจนะครับ
จะลงไปแล้วเด้อ
ฮะ จะลงแบบไหนดูดลงมาเลยเหรอ
ไม่ตาย้
โอ นึกว่าจะดูดลงมา
ฝากช่างมือวันนี้แหละ
ฝากช่องอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับได้เลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของบ้านของควานเล็กนะครับนี่ บรรยากาศบ้านเรานะครับ หรือว่าใครอยากมาเที่ยวนะครับผ่านมาเนี่ยครับถ้าเห็นบ้านเรานะครับก็จะเห็น10 ล้ออยู่2 คันนะครับ แล้วก็จะมีเกยอยู่หน้าบ้านนะครับนี่เกยช้างนะครับอยู่หน้าบ้าน แวะจอดถามข่าวคราวกันได้นะครับ
ครับ เขาปิดกล้องเลย
ยังไงก็ขอให้ ติดตามในช่องเราเยอะๆนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเงียบเหงาหน่อยนะครับ <laughs> นี่แหละครับคือบรรยากาศของบ้านกอนเล็กเองนะครับ เอาเดี๋ยวรอปิดช่องก่อน หมูแบรนด์ เดี๋ยวจะให้หมูแบรนด์เป็นคนปิดช่องนะครับเปิดช่องแล้วก็ต้องปิดช่องนะครับ เอาหันมาทางนี้มา หันหน้ามา ปิดช่องนะลูกมา เอาครับ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยครับ ในช่องพลายแซมซ่าของเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง ฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ